ไหนดูซิ หุยแสงสีทองมาแล้วทุกคน หุยสีทอง3ตัวทุกคนรอบนี้
助けてやった以上。
โอ้โหเต็มจอเลยโอ้โห สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้ผมมีเกมน่าสนใจเปิดใหม่จะไม่แนะนำทุกคนกันนั่นเองนะฮะคือต้องบอกก่อนหน้านี้ผมหาเกมมือถือจะมารีวิวใช่ป่ะและมันสะดุดตากับเกมเกมหนึ่งเข้าทุกคนเรียกได้ว่าฉันนึกถึงพวกนายเลยนะเหล่าชายเกเรทั้งหลายในช่องนั่นคือเกม Destiny Girl นั่นเองนะผมคือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวแบบกาชาสาวๆแนวแฟนตาซีนะผม RPG มือถือซึ่งบอกได้เลยว่าสาวๆภายในเกมนี้เนี่ยจะมีแบบหลากหลายแนวนะฮะเราท่านชายที่ชอบเกม waifu เนี่ยผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะนี่มันจะมีแบบแนวสาวโลลิสาวซึนสาวแนวแบบลูกคุณหนูสาวแกร่งแรงเกินร้อยหรือว่าสาวมีความรู้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะมีครบทุกแบบเลยแหละวันนี้ผมก็เลยจะพาไปดูแบบพวกระบบต่างๆภายในเกมที่แบบน่าสนใจพร้อมกับโชว์ gameplay คร่าวๆนะผมแล้วก็แน่นอนครับผม channel ของเราท้ายคลิปไม่พลาดที่จะสุ่มกาชาล็อตแบบโคตรใหญ่ทุกคนวันนี้ผมได้ ID พิเศษมาเราก็จะมาสุ่มกาชากันแบบยาวๆเอาให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ตอนที่ผมไปดูหน้าเว็บของเกมนี้เนี่ยเห็นพรีเซนเตอร์ของเกมด้วยทุกคนโดยพรีเซนเตอร์เกมนี้เนี่ยเป็นคุณ mookpichana สุดเซ็กซี่นั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดามาทุกคนโมเยอะแล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเกมกันเลยดีกว่าจัดไปฮะ โอเคครับผมเราเข้ามากันแล้วนะฮะแล้วนี่ก็คือหน้าต่าง interface ต่างๆภายในเกมนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าน้องคนแรกก็ออกมาทักทายแล้วนะฮะนี่สามารถพูดคุย interact กับน้องได้ด้วย
これは祈祷書です。
ใจคอไม่ดีทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าต่างตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านี่ทุกคนสาวๆมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะแต่ว่าของผมเนี่ยตัวละครมันยังไม่เยอะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ค่อยได้สุ่มกาชาเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยมีล็อตใหญ่แน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะแล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเราก็สามารถแบบเข้าไปอัพตัวละครได้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ซึ่งเกมนี้บอกได้เลยว่าได้นักพากย์แบบมืออาชีพมาพากย์ให้กับทุกตัวละครแบบโอ้โหงานโคตรดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นงาน
あまり世の身分。
art งานพากย์เสียงหรือว่า visual ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชม gameplay คร่าวๆกันก่อนเนอะโดย gameplay ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบคล้ายๆ idle ทุกคนต่อให้เราแบบไม่ได้ on เกมไม่ได้เล่นเกมเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็จะเดินไปเรื่อยๆตี monster ไปเรื่อยๆสะสมทรัพยากรนู่นนี่นั่นต่างๆนั่นเองนะฮะเนี่ยเราสามารถกดหน้าจอใหญ่ขึ้นมาดูได้ใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ยน่าจะพอ get นะก็คือเราไม่ต้องทำอะไรอ่ะไม่ต้อง on เกมด้วยซ้ำทุกคนปิดมือถือไปได้เลยพอเราว่างหรือว่าสะดวกเนี่ยเราก็แค่ login เข้ามาแล้วก็กดรับทรัพยากรมานั่งอัปเกรดน้องๆพัฒนาความสัมพันธ์กับสาวๆภายในเกมนะฮะที่เป็นแนวฮาเลมชัดๆ <laughs> ก็ประมาณนั้นเลยนะฮะโหอันนี้ผมสะสมทรัพยากรผมเพิ่งปล่อยน้องๆเดินไปได้ประมาณ10นาทีนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรกันบ้าง นี่ครับผมก็จะได้พวกเงิน EXP ยาในการอัพเลเวลแล้วก็ทรัพยากรต่างๆในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะฮะแล้วพอเราปล่อยน้องๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีน้องๆก็จะไปเดินเจอแบบฝูงอสูรร้ายเหล่ากอบบินต่างๆยังอันนี้เป็นพวกแบบสัตว์กีกี้อยู่นะฮะเจอบอสด่านอะไรพวกนี้เราก็สามารถกดเข้าไปต่อสู้ได้นี่ก่อนหน้านี้ไอ้ด่านเนี้ยผมไม่ผ่านเว้ยผมเพิ่งอัปเกรดน้องๆมาตอนนี้เลเวล50ตัวแบกตัวหนึ่งแล้วแล้วตัวละครเกมนี้เนี่ยก็จะมีระดับแบบ R SR SSR นะฮะนี่ตัวแบกผมน้องตัวนี้เลย ตัวละครระดับ SSR นะฮะซึ่ง formation ภายในเกมเนี่ยก็สามารถปรับได้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะสมมุติเรามีตัวละครแบบเก่งๆตัวแท้งเยอะๆก็เอาเป็นแบบแผนหน้า3ก็ได้ใส่ตัวแท้ง3ตัวตัว support 2ตัวอะไรประมาณนี้นะแต่ของผมเนี่ยตัวแบกเป็นตัวแท้งแล้วมีแค่ตัวเดียวเฮ้ยแม่ชีเทเรซ่าเลเวล1มิน่าล่ะก่อนหน้านี้ผมแพ้ไอ้บ้าเอ้ยแม่ชีเทเรซ่าเลเวล1 <laughs> แต่ทุกคนอยากเห็นแม่ชีใช่ไหมมาเดี๋ยวผมเอาลงให้ละกันผมเชื่อว่ารอดผมเชื่อว่าตัวแท้งเราแบกได้3 2 1ไปครับผมลุยโอ้โหน่ารัก มา
今日の運勢
โอ้โหเสียงภาคน่ารักมากๆเลยนะทุกคนแล้วเกมนี้มันตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมี ulti ด้วยทุกคนนี่ ยังไงสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวแท้งผมนะโดนตอดรัวๆเลยทุกคนใช้คำว่าตอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าโดนโจมตีแล้วกันนี่แม่ชี heal นะฮะ heal double heal เรามี heal ซ้ายเรามี heal ขวานี่ ulti มาแล้ว อีแค่ นี่ ตีรัวๆเลยนะฮะเอาเรื่องว่ะ โจมตีเป็นเส้นตรงนะฮะบุกทะลวง
豪華よ。
นี่ตัวนี้สายเวทมีเวทแบบโจมตีเผาไหม้ศัตรูเวลาเผาไหม้เนี่ยศัตรูจะโดน dot damage นะฮะ อุ้ยแม่ ชีผมไปซะแล้วโอเคเรียบร้อยนะผมก็ผ่านด่านเราก็จะได้พวกเงินพวก EP แล้วก็ยาอัพเลเวลตัวละครนั่นเองนะฮะ Artwork UI เสียงพากย์ต่างๆแล้วก็การเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ชอบเกมแนว waifu เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะกดด่านต่อไปก็ได้หรือว่ากดยืนยันก็ได้ผมกดยืนยันแล้วกันนะเราจะได้ไปรีวิวอย่างอื่นต่อ แนวสาวแว่นนะฮะเมื่อกี้แวบๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันแล้วกันนะครับผมแต่ละตัวละครเนี่ยเราก็สามารถอัพเลเวลได้นะฮะเนี่ยไอ้ขวดเขียวๆที่เราได้มาจากด่านต่อสู้เมื่อกี้ก็มาอัพเลเวลได้นี่กดอัพเลยนะฮะปึ๊บแล้วก็เราสามารถอัพดาวตัวละครได้ด้วยก็คือใช้จิ๊กซอว์นั่นเองนะฮะจิ๊กซอว์ได้จากการที่เราสุ่มตัวละครได้ตัวซ้ำก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันรัวๆนี่แหละไม่รู้ว่าเราจะสามารถอัพดาวตัวละครนี้ได้หรือเปล่านะฮะแล้วแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันออกไปนะฮะตามสายของแต่ละตัวละครแล้วยิ่งเลเวลของตัวละครเพิ่มขึ้นเนี่ย skill มันก็จะยิ่งแบบปลดล็อกความสามารถนะฮะพอเลเวล2พลังฟื้นฟูก็จะมากขึ้นพอเลเวล3ก็จะยิ่งฟื้นฟูได้มากขึ้นนะฮะนี่อะไรประมาณนี้เลยซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะปลดล็อกตามเลเวลต่างๆนะเนี่ยพอน้องเลเวล21ปุ๊บก็จะปลดล็อก skill เลเวล2พอน้องเลเวล81ปุ๊บก็จะปลดล็อก skill เลเวล3อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องสวมใส่ต่างๆโอ้ยแม่ชีผมไม่ได้ใส่ชุดอะทุกคนมิน่าเหรอน้องหนาวเมื่อกี้ขาสั่นดิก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 เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ของดูเลยละกันนี่มีคาถาม่วงนะฮะใส่คาถาม่วงเลยนี่จริงๆถ้าเราแบบขี้เกียจมานั่งใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยเราสามารถกดสวมใส่อัตโนมัติได้เลยนะฮะ นี่อะไรประมาณนี้ของส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเป็นตัวระดับ SSR เท่านั้นถึงจะมีแบบของส่วนตัวได้ทุกคนถ้าเป็นของส่วนตัวของลิชาที่1เนี่ยจะเป็นไดอารี่เจ้าหญิงนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นสาวขรึมเรียกได้ว่าสาวซึนนะฮะทำหน้าเคร่งขรึมตลอดเวลาแล้วเราก็สามารถ interact กับน้องได้ด้วยนะทุกคนเห็นปะน้องจะหันตามเมาส์ของเราเฮ้ยทุกคนแผ่นดินไหวโอ้โหไม่เงยพอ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 ก่อน โอ้ยน้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้วก็เราสามารถดูน้องแบบรูปใหญ่ได้นั่นเองนะฮะนี่ประมาณนี้เลยแหมใช้ความเป็น
今は関係ない。世は帝国大。
Live 2D ได้คุ้มจริงๆนะฮะสามารถดูแบบเต็มตัวได้ด้วยทุกคนสมมุติเราเล่นมือถืออยู่เนี่ยเราก็สามารถกดดูได้ปุ๊บตะแคงหัวดูไปก่อนนะฮะไม่ก็ตะแคงจอคอมแล้วกันเนอะถ้าลำบากขนาดนั้นเล่นในมือถือเถอะ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยยังมีข้อมูล detail เจาะลึกเข้าไปอีกนะทุกคนว่าน้องแบบอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่กรุ๊ปเลือดอะไรแต่ว่าเราจะต้องทำการแบบเล่นตัวละครนั้นไปได้ให้แบบไกลๆก่อนปลดล็อกเลเวลเยอะๆก่อนหรือว่าอัพเลเวลเครื่องใช้ส่วนตัวของน้องไปเลเวลเยอะๆก่อนนะฮะก็เป็นระบบที่น่าสนใจดีนะทุกคนก็คือถ้าเราแบบอยากจะรู้ข้อมูลตัวละครมากกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องแบบใช้ความพยายามเนอะก็ถือว่าน่าสนใจดีนะฮะก็ทำให้เราแบบอินกับตัวละครมากยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะฮะเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยเมื่อกี้ผมแค่โชว์ไปแค่ตัวละครเดียวนะแต่ละตัวละครเนี่ยบทพูดข้อมูลส่วนตัวเรื่องราวต่างๆของแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันเลยแล้วคือบอกได้เลยว่าตัวละครเกมนี้เยอะมากทุกคน สำหรับโหมดอื่นๆเนี่ยเขตแดนศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็จะเป็นโหมดย่อยต่างๆภายในเกมนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกคอลเลกชันของตัวละครต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวละครต่างๆของเกมนี้นี่คือโคตรเยอะทุกคนแล้วตัวละครเกมนี้จะมีทั้งหมด5ธาตุนะก็คือธาตุดินธาตุน้ำครับผมธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดนะฮะแล้วก็ธาตุแสงโอ้ธาตุมืดกับแสงนี่มีอย่างละ2ตัวเองเหรอแสดงว่าต้องโคตร rare มากๆเลยนะทุกคนแล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมาจากชื่อแบบตัวละครชื่อดังในเทพนิยายในแฟนตาซีต่างๆนะฮะเนี่ยจูล่งนี่มีนโปเลียนด้วยทุกคนมีพ่อมดเมอร์ลินด้วยโอ้โหแม่งเอ้ยพ่อมดเมอร์ลินแล้วก็อันต่อมาจะเป็นกระเป๋าก็ไม่มีอะไรครับผมก็คือพวกยาอัปเกรดตัวละครกับพวกใบกาชาต่างๆนะอันนี้จะเป็น quest กดรับทั้งหมดได้ด้วยแล้วก็เกมนี้ผมบอกได้เลยนะว่าแจกเยอะมากทุกคนผมเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยของแจกยังเยอะเกณฑ์ทหารใหม่แจกเพชร500แล้วก็ในโหมดประจนภัยเนี่ยมีทั้งแบบ raid boss มีทั้งแบบไต่หอมี arena ด้วยมี dungeon เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชม arena แล้วกันโอ้จริงๆค่าพลังทีมเรามันยังน้อยอยู่อะไหนขอลองเข้าไปตบทีม300หน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าทีม300จะเป็นยังไงโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคนมีอัศวินมีมังกรมีสาวน้อยในชุด maid นะฮะมีหูกระต่ายบันนี่ด้วยเข้าไปโดนเชือดให้แบบฟินๆซะหน่อยมาลุยไหนดูซิ การต่อสู้น่าจะจบเร็วมากทุกคน ไม่ใช่ชนะเร็วนะน่าจะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
私がもっと強か
โอ้โหตีแล้วละ 600,000
すまん。
อะไรวะน่า
私の信仰心が応援に応えられず
เฮ้ย ตัวเดียวเก็บทั้งทีมเลยเหรอ
申し訳ありませんが。
โอ้ยจบแล้วไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มกาชาเสร็จเราก็จะเก่งขึ้นเขินกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับผมคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นะฮะสำหรับระบบหลักๆเนอะมาเดี๋ยวเรามาถึงช่วงสำคัญแล้วทุกคนกดรับสมัครเลยอยู่มุม ซ้ายล่างนะตรงที่ผมนั่งอยู่นี่แหละกดรับสมัครเข้าไปปุ๊บนี่โอ้โหตายเถอะนี่มันตัวระดับ SSR Robin Hood นะฮะไหนชุดนักธนูก่อน <laughs> เรียกได้ว่าชุดเกราะของน้องใช้คำว่าชุดเกราะได้ไหมเนี่ยทุกคนอ๋อน้องมี skin อยู่อันนี้คือ skin หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะน่าจะเป็น skin เนอะ นี่คือชุดหลักของน้องให้ตายเถอะโรบินฮูดนะฮะธีมเขียวมาพร้อมธนูคู่ใจไหนลองดูชุดที่2สิเหมือนชุดเจ้าสาวเนอะแล้วชุดสุดท้ายโอ้โหคือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบ16บวกหน่อยๆจริงๆก็ไม่น่าหน่อยนะ โอเคแล้วก็ไหนดูตู้นี้สินี่คือข้อมูลตัวละครนะฮะหลังจากสุ่มไป 80 ครั้งจะการันตีตัวละครระดับ SSR เปิด 1 ครั้งใช้ 300 คริสตัลเปิด 10 ครั้งใช้ 3,000 คริสตัลนั่นเองนะฮะแต่ว่าช้าก่อนทุกคนวันนี้ผมเตรียมของมาในตู้นี้เลยครับผมรับสมัครทั่วไปนั่นเองนะฮะนี่มี scroll เปิดมอนใช้คำว่ามอนก็ไม่ได้เปิดสาวๆดีกว่า 500 กว่าใบทุกคนเราอาจจะไม่ได้เปิดหมดนะเราก็เปิดไปเรื่อยๆนี่แหละจนกว่าเราเรียกได้ว่าอิ่มเอมมาทุกคนจนกว่าเราจะแบบสำราญเพียงพอนะฮะรับสมัครทั่วไป100 ครั้งจะปลดล็อกรายการปรารถนาน่าจะต้องให้ถึง100 ครั้งก่อนเราจะถึงสามารถเลือกแบบตัวหน้าตู้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าแต่ rate กาชาเกมนี้ไม่ได้บอกเลยทุกคนว่าแต่ละระดับเนี่ยมันมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเฮ้ยตรงนี้หรือเปล่านี่ไงตัวละครระดับ SSR โอกาสออกประมาณเกือบ4% ก็ถือว่าเยอะนะทุกคนถ้าเทียบกับเกมกาชามือถือทั่วๆไปเนี่ย 4% ก็ถือว่าเป็น rate ที่ไม่น่าเกลียดเนอะเฮ้ยมี SSR พิเศษด้วยเหรออ๋อแสงกระมืดทุกคนนี่ไงเฮ้ยแสงกระมืดเกมนี้ค่อนข้างโคตร rare เลยนะทุกคนออกโคตรยากตัวธาตุปกติคือ 4% ตัวแสงกระมืดนี่คือเป็น0จุดเลยนะ 0.15 แล้วก็ตัวละครระดับ SR 32% นะแล้วก็ตัวละครระดับ R ก็คือน่าจะเป็นตัวถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าตัวเกลือแต่ถ้าเป็นเกมนี้เนี่ยถ้าตัวละครมันน่ารักเนี่ยเราก็จะไม่เรียกน้องว่าตัวเกลือนะเรียกว่าตัวดีต่อใจแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาดีกว่าทุกคนจัดไปฮะทีละ10กันรัวๆเลยแล้วกันเนอะมา3 2 1ไป ทุกคนสังเกตแสง ไอ้นี้ตัว R หุยโอ้โหตัว R แม่งเอ้ยถ้าเป็นตัวละครใหม่เนี่ยมันจะตัดเข้า cutscene ใช่ไหมทุกคน ตัว R อีกแล้วสาวน้อยที่มีความกล้าและเก่งกาจ โอ้โห ทุกคนตัว SR ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย หุยดุกดิก
エルフのヘレネーです。
หุยมาแล้วทุกคน
森から来たばかりで、
อันนี้คือตัวระดับอะไรอ่ะโอ้ SSR เฮเลน
まだ人間世界に慣れていないので、いろいろ迷惑をかけるかもしれません。
เด็กหนีออกจากบ้านที่รักอิสระแอนิเมชันตอนออกมาของตัวละครเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะทุกคนมีแบบหน้าตา emotion ต่างๆของน้องนะฮะหน้าดีใจหน้าดุหน้าแบบน้อยใจนะฮะแล้วก็หน้าแบบเคอะเขินเฮ้ยผมชอบตัวละคร character แบบนี้จังแต่งตัวแบบไม่โป๊มากนะฮะนี่ถือว่าไม่โป๊มากของเกมนี้แล้วนะทุกคน <laughs> เรียกได้ว่ามาตรฐานในความแบบเซ็กซี่เปลี่ยนไปอ๋อนี่ตัวละคร SR ตัวละครหน้าตาแบบนี้เห็นครั้งล่าสุดนี่ความทรงจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะฮะ <laughs> มาเปิดอีก10 ครั้งไปเลย รัวๆกันไปทุกคนสังเกตแสง ถ้ามีแสงสีทองเนี่ยแปลว่าเราจะได้แบบตัวละคร SSR เนี่ยหุย
やっと会えたわね。あ、今はリーダーさんって呼ばないといけないの。
ออกตาเวียนนะฮะนี่เราเปิดได้ 4% รัวๆเลยเหรอวะเนี่ยเจ้าหญิงเจียนหลานที่สง่างามและมีความสามารถไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน
隊員アウグストください。
นี่เราได้ตัวละคร SSR อีกตัวด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะสีทอง สาวน้อยโลลินะฮะนักวิชาการที่ชอบแสวงหาความรู้เห็นแวบแรกนึกว่าเด็กประถมไม่ตายเถอะ หุย SSR มาอีกแล้วทุกคน
奇才なる身の全力をもって
นักธนู
主君をお支えします。
ชิโนบุหรือเปล่าเบงเกนะฮะโอ้เบงเทลิ้นเลิ้นเปี้ยหมดแล้วนะนักรบหญิงที่ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ artwork สวยผมชอบจังนี่มีหน้าเขินด้วยนะหน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าเขินเนอะว้า โอเคครับเราลาประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตัวละครที่ซ้ำเนี่ยมันก็จะให้มาเป็นจิ๊กซอว์ซึ่งสามารถเอาไปอัพดาวตัวละครต่อได้นั่นเอง สีทอง สีทองตัวสุดท้ายเลย อือหือ โอ้
世話をしてほしい。
โอ้โห <laughs> เอ้ย
私と将校にそんな義理はないわ。
สองตัวเหรอ ใต้เกี้ยวและเสี่ยวเกี้ยวไอตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะ
私たちの主人は孫将校お嬢様だけ。
อะไรจะเบียดขนาดนั้นสาวใช้ฝาแฝดที่รักใคร่ซึ่งกันและกันอ๋อตัวหนึ่งใช้หอกตัวหนึ่งใช้ขวานนะฮะชุดเซ็กซี่ทุกตัวเลยทุกคนให้ตายเถอะมาไปต่อเลยทุกคน
けど。
เฮ้ยรอบนี้ไม่มีแสงสีทองแสดงว่าตัวเกลือหมดเลยปะ เฮ้ยใช้คำว่าตัวเกลือไม่ได้ทุกคนตัวดีต่อใจแล้วกันหุ้ยสาวน้อยขี้แพ้นี่เรียกว่าสาวซึนสินะที่เรียกว่าทำอะไรไม่ค่อยเก่งแต่มีความเกี้ยวกาดมีความไม่ยอมเนี่ยมีความสู้คน ปารีสสาวนักรบว่ะผู้พิทักษ์ที่เอาใจใส่คู่รักในวัยเด็กโอเคไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะทุกคน สนุกดีอยากได้แสงมืดนะทุกคน แล้วเกมนี้เรากด skip ไม่ได้ด้วยนะเกมมันบังคับเราดูแบบแอนิเมชันตัวละครแบบเน้นๆเลย เฮ้ยทุกคน2ครั้งแรกมันล่อซื้อเราแน่ๆเลยว่ะ2ครั้งแรกนี่เราได้ตัวละครระดับ SSR แถมรอบที่2 SSR 2 ตัวด้วยนะตอนนี้นี่เรียกได้ว่า SSR หายไปยาวๆเลยนะต้องได้แล้วนะตาเนี้ยเฮ้ยนี่ไง SSR ทุกคน อือฮึมาแล้ว เฮ้ยอ๋อไอตัวนี้ตัวซ้ำทุกคนออกตาเวียนนะฮะเดี๋ยวเรากดยืนยันก่อน มีแพ็คขายของขึ้นมานะแพ็คสุดคุ้มเราน่าจะสามารถเลือกได้แล้วปะอ๋อต้องสุ่มอีก37ครั้งไปต่อเลยแล้วกัน โอ้ยแสงม่วงนะ แสงม่วงคือตัว SSR ไม่ออก โอ้โหรอบนี้ตัวซ้ำหมดเลยว่ะ ไหนดูซิ หุยแสงสีทองมาแล้วทุกคน หุยสีทอง3ตัวทุกคนรอบนี้
助けてやったでしょ。
โอ้โหเต็มจอเลยโอ้โห โอ
自由になり。
้ฮันนิบาลนั่นเองนะฮะผู้นำองค์กรเงินรางวัลกาตาร์ที่กล้าหาญและไม่ย่อท้อสาวน้อยกึ่งสัตว์อสูรเอาเรื่องว่ะ SSR อีกแล้วทุกคน
楽しいパーティーに参加して
โอ้ยสาวน้อยน่ารัก
ラファエロ様の忠実な下僕になるのいいわ。
นักเวทเหรอ ลาฟาเอลเริ่มรู้สึกอิจฉาตัวละครที่หลุดเข้าไปต่างโลกแล้วเป็นฮาเร็มซะแล้วสิการมีตัวละครสาวๆแบบนี้ลายล้อมนะฮะ <laughs> ให้ตายเลย โอ้ไอตัวนี้ซ้ำนะถ้าเป็นตัวซ้ำนี่มันจะไม่มีแบบฉาก cutscene เนอะ โอ้สีม่วง อ๋อมันสามารถกดให้มันเร็วๆได้ด้วยนี่หว่าโอเคไปต่อเรื่อยๆเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้สีม่วง อยากได้แสงมืดนะทุกคนเดี๋ยวช่วยๆผมดูด้วยแล้วกันนะรายการปรารถนายังไม่ได้ตั้งค่าโอ้ ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยทุกคนเดี๋ยวเราออกไปตั้งค่าก่อน ไอรายการปรารถนานี่เราน่าจะสามารถล็อกตัวที่เราอยากได้ด้วยป่ะอ๋อมันล็อกได้เฉพาะธาตุหลักแสงกับมืดล็อกไม่ได้สินะสามารถเลือก hunter ได้มากที่สุด2คนอ๋อมันจะเพิ่ม rate ในการออกของตัวละครที่เราแบบล็อกเอาไว้สินะเข้าใจแล้วจริงๆเกมพวกนี้จริงๆถ้าเล่นอ่ะเราต้องหา tier list มาเนอะว่าตัวไหนแบบเก่งไม่เก่งหรือว่าจริงๆขอแค่น่ารักก็ดีต่อใจแล้วนะฮะนี่ผมชอบตัวนี้น่ารักนะ แล้วก็เน้นความน่ารักเป็นหลักก่อนตอนนี้นะฮะธาตุดิน1ตัวแล้วเอาธาตุไฟสักตัวแล้วกันธาตุไฟส่วนมากน่าจะเป็น damage เนอะนักรบมินาโมโตะโอเคประมาณนี้แล้วกันไปลุย เฮ้ยได้เลยเหรอ
小鳥さんたちのお世話を
เฮ้ย อันนี้คือตัวที่เราเลือกป่ะมินาโมโตะ
一緒にやりましょう。
หุยได้เลยเหรอมินาโมโตะเรียบร้อยนะฮะแม่มดที่ไร้เดียงสาและโรแมนติกอ๋อแม่มดแต่ถือธนูเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไรน้องน่ารักให้อภัยได้นะฮะน่ารักนะครับผมใส่ชุดฮันบกใช่ฮันบกหรือเปล่าน่าจะใช่เนอะไม่ดิแต่เป็นชื่อเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่น่าใช่ชุดฮันบก <laughs> ฮันบกมันเกาหลีพอเราสุ่มได้เนี่ยน้องก็จะออกจากไอตัว list ของเราป่ะอ๋อรับสมัครสำเร็จแล้วไปลุยต่อทุกคน อันนี้น่าจะยังไม่ได้เพราะว่าน้องยังไม่ออกจาก list มายังโอ้ไอตัวนี้ตัวซ้ำนะฮะตอนฮันนิบาลออกนี่โหเรียกได้ว่าใจคอไม่ดีเลยนะเต็มจอไปหมด ไป10 ครั้งเลย อือหือ อยากได้แสงมืดนะทุกคนจะมีสักรอบที่เราจะได้แสงมืดไหมอยากรู้จัง
今こそホワイトシールドの並外れ活躍を見せる時。アレース、ただいま参上。
เฮ้ย ธาตุแสงหรือเปล่าทุกคนสีแบบธีมนี้ ธาตุดินนะฮะแอริสเดี๋ยวก่อนนะแอริสคือตัวที่เราเลือกหรือเปล่าใช่ใช่ไหมทุกคนน่ารักนะฮะเรียกได้ว่าขนาดพกพาป้อมเคลื่อนที่ที่ยากจะทำลายโอ้ อ๋อรับสมัครเสร็จหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เราได้มากันดีกว่าทุกคนตอนนี้น่าจะแบบโอ้โหเพียบอะ <laughs> เพียบอะทุกคนนี่คือตัวละคร SSR ที่เราได้มาทั้งหมดนะฮะ โอเคครับผมคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกม Destiny Girl นั่นเองนะฮะก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยหลายๆคนน่าจะถูกใจเกมนี้เนอะยังไงก็ถ้าสนใจเนี่ยลองติดตามข่าวสารเกมต่างๆเฮ้ยน้องพูด
ねえねえ、君はどうしてあの夜のことを覚えてるの？
อ๋อ ออดอ้อนนะฮะโอเคข่าวสารต่างๆของเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะผมลองไปหาดาวน์โหลดกันได้หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินนะครับผมแล้วก็มาสุ่มกาชาลุ้นน้องๆน่ารักทั้งหลายแล้วกันนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ OB กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับน้องพูดอีกแล้วทุกคน
今年の魔女ナイトも今まで通り、みんなが楽しく参加できるように頑張るよ。
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้ เกมกาชาไอดอล RPG ที่กำลังฮิตมาก ๆ ในญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีตอนนี้นะฮะ Destiny Girl เปิดให้เล่นในเวอร์ชันภาษาไทยแล้ว สามารถดาวน์โหลดแล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด mookpichana เพื่อรับไอเทมฟรีภายในเกมด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าภายในเกมเนี่ยจะเต็มไปด้วยตัวละครสาวๆ waifu มากกว่า100ตัวละครนั่นเองนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีกราฟิกแล้วก็นักพากย์มืออาชีพเนี่ยมาให้เสียงนั่นเองบอกได้เลยว่าดีต่อใจมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า rate กาชาเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะทุกคนตัว SSR นี่คือออกง่ายมากสามารถสุ่มตัว rare กันได้ชิวๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมโหลดแล้วก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆแล้วกันนะครับ